รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Energy ไฟว์ วันอังคารแบบนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกับดิฉันลูกน้ำปัจจรีสนสินพงศ์ค่ะ รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้ลึกรู้จริงเรื่องพลังงาน ก้าวทันนวัตกรรม และสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ Check and Clear เรื่องนี้ต้องรู้ ช่วง Check and Clear เรื่องนี้ต้องรู้ อย่างที่เรารู้กันในอดีตนะคะว่าเราทุกคนนั้นต่างเป็นผู้ใช้ไฟฟ้า แต่ถ้าจะบอกว่าใครสักคนเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องไกลตัวมากๆเลยทีเดียว แต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ต้องบอกว่าทุกคนในชุมชนสามารถร่วมกันเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าที่ทำหน้าที่ผลิตแล้วก็จำหน่ายได้ โครงการดีๆแบบนี้ใกล้แล้วที่จะเป็นรูปธรรม เปิดรับภายในเดือนมิถุนายนนี้ แล้วก็จะดำเนินการในเดือนสิงหาคมนะคะ แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไป Check and Clear กันเลยค่ะ วันนี้นะคะ Check and Clear ได้รับเกียรติอีกครั้งนะคะ จากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ค่ะกับสวัสดีท่านอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเรียนสอบถามท่านถึงเรื่องของโครงการ Quick Win หรือว่าโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานราก เรียนถามท่านถึงรายละเอียดที่มาของโครงการนี้ค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่เปิดโอกาสนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้า ซึ่งโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเป็นโครงการที่ต้องการกระจายให้เกิดโรงไฟฟ้าขนาดเล็ก
ค่ะ
ไปทั่วประเทศ วัตถุประสงค์ให้เกิดตัวนี้เพื่ออะไรฮะเพื่อให้ โรงไฟฟ้าชุมชนนั้นเป็นตัวที่จะไปส่งเสริมการเกิดเศรษฐกิจฐานราก
ค่ะ
ในประเด็นก็คือก่อให้เกิดการปลูกพืชพลังงานในพื้นที่นั้นๆ
ค่ะ
ซึ่งโรงไฟฟ้าชุมชนที่เป็นโครงการที่กำลังพูดถึงเนี่ยนะครับเราจะใช้วัตถุดิบมาจากพืชสินค้าเกษตร
ค่ะ
เช่น ใช้จากพืชโตเร็วนะครับเช่นพวกกระถินนรงค์นะพวกมายาลาบหรือไผ่
ค่ะ ค่ะ
มาปลูกเพื่อเอามาเป็นตัววัตถุดิบในโรงไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งปลูกอย่างหญ้าเนเปียที่ที่ได้เป็นข่าวมายาวนานนะครับแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จที่ผ่านมาเพราะเรายังขาดไอ้โรงไฟฟ้าชุมชนขนาดเล็กๆนี้ขึ้นและโรงไฟฟ้าชุมชนนั้นเป็นโปรเจกต์ที่ไปเพื่อให้เกิดพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวเกษตรกรเนี่ยได้มีทางเลือกในการปลูกพืชพลังงาน
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วโรงไฟฟ้าชุมชนที่ที่กระทรวงพลังงานได้ดำเนินการเนี่ยนะครับ ก็จะมีผลประโยชน์ตอบแทนให้กับชุมชนเข้ามาร่วมเป็นเจ้าของ นอกจากร่วมเจ้าของแล้วยังมีเงินที่จะคืนกลับให้กับชุมชนเรื่องเงินกองทุนโรงไฟฟ้าชุมชน
ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยมากพอสมควรนะครับที่จะกลับไปให้เกิดการพัฒนา
ค่ะ
เศรษฐกิจของบริเวณรอบโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับ ดังนั้นโมเดลโรงไฟฟ้าชุมชนถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเป็นโมเดลที่จะสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานราก
ค่ะ
เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนมาเป็นเจ้าของพลังงาน คือเจ้าของโรงไฟฟ้า
ค่ะ
และใช้โรงไฟฟ้านั้นเป็นสิ่งที่จะสร้างความแข็งแรงให้กับประชาชนในความเป็นอยู่ใน บริเวณพื้นที่เหล่านั้น นั่นคือแนวความคิดกว้างๆง่ายๆของโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับ
ค่ะสร้างความมั่นคงเข้มแข็งอย่างยั่งยืนนะคะณตอนนี้ถือว่าโครงการนี้อยู่ในขั้นตอนใดแล้วคะท่าน
โครงการนี้กำลังจะเริ่มดำเนินการแล้วนะครับ หลังจากที่เริ่มทำมาก็ถือเป็นโครงการใหม่ของกระทรวงพลังงานนะครับซึ่งคาดว่าประมาณปลายเดือนมิถุนายนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะประกาศเปิดรับโครงการชุดที่หนึ่งที่เรียกว่า Quick Win
อืม
ก็คือว่าเป็นโครงการที่เร่งรัดให้เกิดขึ้น แล้วก็สามารถที่จะส่งมอบ ขายไฟฟ้าให้ให้ได้เลยเนี่ยภายในปีหน้าคือปี หกสี่ โครงการนี้ จะเริ่ม เปิดรับให้ยื่นเข้ามาปลายเดือนมิถุนาก็จะสอดรับประการเร่งรัดในการที่ผลกระทบจากโควิดต่อเศรษฐกิจ
ค่ะ
เพราะโควิดที่ผ่านมานั้นเนี่ยจะทำให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนมากนะครับ บางคนทำงานอยู่ในเมือง
ค่ะ
เอ่อเช่นท่องเที่ยวโรงแรมถูกเลิกจ้างก็จะกลับไปบ้าน
ถูกเลิกจ้างค่ะ ค่ะ
การกลับไปบ้านนั้นถ้าไม่มีอาชีพก็จะลำบาก
ค่ะ
แต่เมื่อมีโครงการเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยเขาสามารถไปปลูกพืชพลังงาน นะครับ
ค่ะ
ปลูกหญ้าเนเปีย ปลูกไม้โตเร็วนะครับ หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งของโรงไฟฟ้าชุมชนในพื้นที่ที่เขาอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงการที่เร่งรัดขึ้นมาเพื่อจะรองรับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของโควิดที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะถือว่าเป็น New Normal ที่มาสอดรับในการแก้ปัญหาแล้วก็แบ่งเบาภาระแต่ว่านำภูมิปัญญาที่แต่ละพื้นที่มีอยู่เนี่ยมาปรับเปลี่ยนนะคะในโครงการดีๆแบบนี้พูดถึงอีกหนึ่งสถานการณ์ที่เราอาจจะเคยได้ยินตามข่าวสารก็คือการผลิตกระแสไฟฟ้าเกินความต้องการอันนี้เรียนถามท่านรัฐมนตรีว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรบ้างคะ
คือเรื่องไฟฟ้าเนี่ยนะมันมีสองอย่างด้วยกัน
ค่ะ
คือหนึ่งก็คือความมั่นคง
ค่ะ
ทางด้านของพลังงาน ก็คือไฟฟ้าเนี่ยดับไม่ได้ใช้ศัพท์นี้ครับ
ค่ะ
เอ่อเพราะทุกวันนี้ถ้าไฟฟ้าดับสักหนึ่งชั่วโมงนี่ปัญหาใหญ่มากทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นความมั่นคงพลังงานเนี่ยทำให้เราจะต้องมีแผนการสร้างความมั่นคงเอาไว้ เพื่อให้เกิดว่าหากว่ามีอะไรก็ตามเนี่ยต้องมีไฟฟ้าเพียงพอในการใช้งาน
ค่ะ
พอช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดี อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้เกิดไฟฟ้าส่วนเกิน
ค่ะ
แต่ไฟฟ้าส่วนเกินเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าไม่ได้น่ากังวลใจมากนักเพราะเราจะมีวิธีบริหารส่วนเกินและความมั่นคงนะครับแล้วก็บริหารประเภท ของโรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้น ซึ่งมีหลายประเภทให้เกิดการสมดุล แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมการไว้คือส่วนเกินที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องรถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ
รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีคนพยากรณ์ว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยมันอาจจะกลายเป็น จำนวนเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นหลับตาดูนะฮะสมัยก่อนรถยนต์ทุกคันต้องไปวิ่งไปเติมน้ำมัน
ค่ะ
ต้องไปเติมน้ำมันถึงจะวิ่งได้ อนาคตอันใกล้สัดส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ต้องเติมน้ำมันแต่ใช้ไฟฟ้าในการชาร์จ
ค่ะ
เป็นพลังงานเนี่ยจะสูงขึ้น ก็แปลว่าการใช้น้ำมันจะลดลง ภาษาภาษาเทคนิคก็บอกว่า go electricity แปลว่าทิศทางสังคมจะไปทางการใช้ไฟฟ้ามากขึ้น สังเกตทุกวันนี้ครับใช้แต่ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ารถยนต์ใหม่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย disrupt มาเร็วเมื่อไหร่ไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเกินเนี่ย ก็อาจจะ ไม่เกิน
ไม่เกินแล้ว ค่ะ
นะครับสิ่งนี้ต้องพิจารณาควบคู่กันไป
ค่ะ
ดังนั้นเป็นการไม่ง่ายครับที่จะบอกว่าจะต้องมีปริมาณเท่าไหร่ดังนั้นในแง่ของนโยบายของกระทรวงพลังงานเนี่ยเราพยายามจะรักษาสมดุล
ค่ะ
ของความเหมาะสมนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยอย่างตัวเลขที่เกินเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงและตามแผนเนี่ยนะประมาณปีหกแปดมันจะพอดี
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่า disrupt ทางด้านของรถยนต์ไฟฟ้ามาเร็ว
ค่ะ
มันก็จะเร็วกว่าปีหกแปดตัวนี้ต้องต้องประเมินอยู่ตลอดเวลานะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอาจจะต้องบอกว่าทำไมเราถึงต้องปล่อยให้มันเกินเนี่ยการสร้างโรงไฟฟ้าหนึ่งโรงเนี่ยในอดีตเนี่ยใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
เจ็ดถึงแปด ปี
ค่ะ
ต่อโรงไฟฟ้าหนึ่งโรง ดังนั้นถ้าเราไม่วางแผนให้ดีเนี่ยเกิดไฟฟ้าขาดเราสร้างไม่ทันนะครับ
ค่ะ
เพราะจะใช้เวลา เจ็ดถึงแปด ปีต่อโรงไฟฟ้าหนึ่งโรงทีเดียว
ค่ะ ค่ะในอดีตนะคะ
นะครับ
ตอนนี้อย่างที่บอกว่าทุกอย่างเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะรวดเร็วเลยทีเดียว ทีนี้เรียนสอบถามท่านว่าในกรณีที่มีการผลิตการใช้ไฟฟ้าเกินความต้องการเนี่ยมันส่งผลกระทบกับเรื่องของโครงการ Quick Win มากน้อยแค่ไหนคะ
ไม่มีผลครับนะครับ
ไม่มีผลเลยค่ะ
ควิกวินที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือหนึ่งร้อยเมกะวัตต์นะครับประเทศไทยผลิตไฟฟ้าอยู่ทั้งหมดทั้งระบบประมาณร่วม
ค่ะ
สี่หมื่น เมกะวัตต์
ค่ะ
มันนิดเดียว
ค่ะ
นะครับไม่ได้มีผลอะไร
พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเมื่อครู่นี้นะคะ ที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดถึงเรื่องของการ disrupt ที่เกิดขึ้นทุกอย่างในโลกใบนี้ และในยุคนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในส่วนของกระทรวงพลังงาน มีแผนรองรับเรื่องของการใช้ไฟฟ้าทั้งของพี่น้อง พี่น้องประชาชนรวมถึงเรื่องพลังงานทั้งในระยะสั้นและระยะยาวอย่างไรบ้างคะท่าน
คือเรื่องนี้เรามองนะครับในแง่ ระยะสั้นแน่นอนครับเราจะต้องสร้างศักยภาพนะครับแล้วก็เปิดโอกาสก็เรียกว่ากระจายการเป็นเจ้าของพลังงานไปสู่พี่น้องประชาชนนะครับ กระทรวงพลังงานในในช่วงที่ผมมาบริหารเนี่ยเราได้มีโครงการเป็นนโยบายคือนโยบายก็เรียกว่า Energy for All
ค่ะ
แปลว่า ทุกคนเป็นเจ้าของพลังงานได้พี่น้องประชาชนซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราเห็นว่าใครก็ตามที่อยู่วงการพลังงานล้วนจะเป็นรายใหญ่ๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ยักษ์ใหญ่ของประเทศของโลกทั้งเลย
ค่ะ
แต่ขณะนี้เรากำลังกระจายการเป็นเจ้าของพลังงานลงไปสู่พี่น้องประชาชนนะครับ ดังนั้นระยะสั้นเนี่ยเรากำลังเร่งกระจายสิ่งนี้ลงไปให้พี่น้องประชาชนเป็นเจ้าของได้อย่างกรณีโรงไฟฟ้าชุมชนที่กำลังพูดถึงนี้นะครับหรือการทำให้ พลังงานนั้นมีความเกี่ยวพันกับชีวิตความเป็นอยู่พี่น้องประชาชนเช่นการไปใช้บล็อกเชนในการซื้อ
ค่ะ
ผลผลิตปาล์มน้ำมันยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างเงี้ยนะครับซึ่งบทบาทของพลังงานก็จะไปแปรเปลี่ยนเหล่านี้ส่วนระยะยาวนั้นคือการที่เราจะต้องทำให้ต้นทุนพลังงานนั้นเป็นธรรม
ค่ะ
แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนสามารถเป็นเจ้าของพลังงานได้
ค่ะ
โครงการต่อไปที่จะทำนั้นคือการที่เรียกว่าโครงการโซล่าภาคประชาชน
ค่ะ
แปลว่าหลังคาบ้านพี่น้องประชาชนเนี่ยแทนที่จะทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย เราจะมาส่งเสริมให้เกิดการติดตั้งเขาเรียกว่า solar rooftop
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เอาไฟฟ้ามาใช้เพื่อลดค่าใช้จ่ายของตัวเองนะครับก็จะเป็นเรียกว่า
ค่ะ
prosumer หมายความว่าต่อไปพี่น้องประชาชนจะเป็นทั้งผู้ผลิต
ค่ะ
แล้วก็เป็นทั้งผู้ขาย
อืม
พลังงานนั้นพลังงานนั้นจะไม่ไปอยู่ใน มือขององค์กรใหญ่แต่เพียงอย่างเดียว แต่พี่น้องประชาชนจะเข้ามามีส่วน
ค่ะ
ในการเป็นเจ้าของพลังงานมากขึ้น อันนี้ก็ทิศทางในระยะสั้นกับระยะยาวที่ต้องไปด้วยกัน
ค่ะ
อีกอันนึงเนี่ยโลกใบนี้จะไปสู่การที่ต้องเป็นพลังงานสะอาด
ค่ะ
คือเรียกว่า Green Energy เนี่ยนะครับเป็นทิศทางของโลกใบนี้ ดังนั้นไม่ว่าเฉพาะธุรกิจพลังงานหรือธุรกิจอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะไปทางด้านของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นทิศทางของพลังงานในอนาคตจะต้องเป็นพลังงานสะอาดที่มีสัดส่วนมากขึ้น
ค่ะ
นะครับที่เป็น Green Energy เป็นสัดส่วนสูงขึ้น อันนี้ก็จะเป็นทิศทางเช่นกันของการบริหารของการจัดการพลังงานของประเทศไทย
ค่ะเป็นภาพความหวังที่เราฝันว่าจะเกิดขึ้นจริง
นะครับ
ในอดีตนั้นนะคะ ประชาชนคนไทยทุกคนนั้นเราเป็นผู้ใช้พลังงาน แต่ว่าด้วยนโยบายของกระทรวงพลังงานวันนี้เราสามารถที่จะเป็นเจ้าของพลังงานได้ โดยมีทิศทางเดียวกันก็คือการร่วมดูแลทั้งในเรื่องของพลังงานและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ท่านสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตาม Innovation Focus เจาะนวัตกรรมค่ะ